สวัสดีครับผมไมค์ไมเนนะครับ
เรื่องราวของคนคนนี้ครับ ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้าของประเทศไทย ชื่อช่องว่า mymatenate
คำถามแรก คุณเป็นคนที่ไหน ผมเป็นคนทุกที่
เนท นาธานบาร์ลิง หรือที่รู้จักกันดีในนาม mymatenate เกิดเมื่อ สิบสอง ธันวา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่รัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน และพี่เนทเป็นน้องคนสุดท้อง โตมาด้วยการดูแลของแม่ที่หาเงินมาเลี้ยงดูลูกทั้ง สี่ คน
E-dog.
เขาได้เรียนรู้ถึงการประหยัดและรู้คุณค่าของเงินเป็นอย่างมาก เขาจบที่อายาลาไฮสคูลที่รัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นเด็กที่เรียนเก่งได้เกรด เอ มาโดยตลอด และยังชอบเล่นกีฬา ชอบเตะบอล เล่นดนตรี ตีกลอง อะคูเลเล่ และการแสดง ด้วยความที่พี่เนทของเราชอบทำอะไรที่พิเรนพิเรน อย่างในวันที่เรียนจบ พี่เนทแกก็ไปแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนกลางเวที ในพิธีมอบประกาศนียบัตร ทำให้พี่เนทแกโดนไล่ออกในพิธีไป เมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี เขาได้สมัครเป็นคนเผยแพร่ศาสนา และถูกเรียกให้ไปเผยแพร่ศาสนาที่ประเทศไทย จังหวัดยโสธร โดยที่พี่แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนของโลก ก่อนที่จะมาประเทศไทย แกก็เตรียมตัวเรื่องภาษามาเป็นอย่างดี แต่ที่เตรียมมาก็รู้สึกว่าจะคุยไม่รู้เรื่อง เพราะที่ยโสธรใช้ภาษาอีสาน ทำให้สิ่งที่พี่เนทแกเตรียมมาแทบจะใช้ไม่ได้เลย หลังจากที่เป็นคนเผยแพร่ศาสนาที่ไทยได้หนึ่งปี เขาก็ย้ายไปที่ประเทศลาว ซึ่งที่ลาวผิดกฎหมายที่จะเผยแพร่ศาสนา เขาจึงไปในฐานะอาสาสมัครสอนภาษาอังกฤษ หลังจากอยู่ลาวได้สองปี พี่เนทแกก็เดินทางกลับบ้านที่แคลิฟอร์เนีย เพื่อที่จะมาเตรียมตัวเข้าเรียนในมหาลัย แต่ด้วยความขี้เกียจของพี่แกเนี่ย เลยตัดสินใจไม่เรียนต่อ และกลับไปสอนภาษาอังกฤษที่ลาวเหมือนเดิม และได้ทำคลิปสอนภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนนั้น
อืมมันเท่เนาะ
ต่อมาพี่เนทแกก็ได้ย้ายมาที่กรุงเทพ เขาเริ่มทำวิดีโอคลิปแรกลง YouTube ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า และมีชื่อช่องว่า mymatenate เขาเริ่มทำ YouTube อย่างจริงจัง ในช่วงปีแรกคลิปในช่อง mymatenate ก็จะเป็นคลิปแกล้งคนอย่างเต้นลับหลัง ตีหมอนกับคนแปลกหน้า แกล้งกอดคนแปลกหน้า แกล้งเป็นหุ่นในห้าง งูในโถส้วม ฉี่ในที่สาธารณะ แกล้งเป็นถุงขยะเดินได้ แกล้งโดนไฟช็อต ขอจับไข่ และคลิป vlog ถามตอบทั่วไป ต่อมาจะเน้นไปที่การทำอะไรต่างๆ แบบ slow motion คลิปการทดลองวิทยาศาสตร์ และการถ่ายภาพด้วยโดรนที่เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับคนไทยในตอนนั้น เนื่องจากพี่แกเป็นคนเกรียนๆที่ขัดกับวัฒนธรรมบ้านเราซะเหลือเกินในตอนนั้น ทำให้วีรกรรมของพี่แกจะเป็นเรื่องดราม่าอยู่เสมอ ทั้งดราม่าโยนกล่องพัสดุที่แฟนคลับส่งมาให้ แกล้งคนหรือที่เป็นข่าว อย่างการถามภาษาอังกฤษกับคนไทย เพื่อสะท้อนถึงการศึกษาไทย ผูกแมวกับลูกโป่งสวรรค์ ให้แมงป่องต่อยแมว จนทำให้กลุ่มคนรักสัตว์ดำเนินคดีทารุณกรรมสัตว์ แต่พี่แกก็ได้ออกมาขอโทษ หรือจะเป็นเรื่องที่เขาเอาเหรียญไปวางบนรางรถไฟให้รถไฟทับ ดราม่าจนเป็นข่าว ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินคดีร่วมกับตำรวจรถไฟตามประมวลกฎหมายอาญา เป็นข่าวใหญ่ถึงกับมีคนไทยบางส่วนไล่ให้กลับประเทศไป แต่แล้วพี่แกก็ได้ออกมาขอโทษอีกครั้ง ช่อง mymatenate มักจะมีดราม่าเรื่องความไม่เหมาะสมอยู่เสมอ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้รับรางวัล Thailand Social Award สอง พันยี่สิบสาม สาขากลุ่มรางวัลผู้ผลิตเนื้อหาเกี่ยวกับรายการความบันเทิงและเกมโชว์ แต่ก็เกิดดราม่าขึ้นมาอีก กระแสสังคมไม่เห็นด้วยกับการรับรางวัลครั้งนี้ เพราะช่องของพี่แกมีลักษณะคล้ายกับยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติ ทั้งคอนเทนต์และปกคลิป แต่ต่อมา mymatenate ได้ร่วมงานกับ มิสเตอร์ Beast ยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก และช่วงหนึ่งของคลิป มิสเตอร์ Beast ยังชื่นชมกับภาพหน้าปกของเขาอีกด้วย กว่าจะมาถึง สิบสี่ ล้านซับ พี่แกโดนเรื่องดราม่าหลายเรื่อง แต่นอกจากการเป็นยูทูบเบอร์ พี่แกยังมีแบรนด์เสื้อ หมวก เป็นนักร้อง เพลงไอมักอาหารอีสาน ที่ทำกับแรปอีสาน เพลงยืม ที่ทำกับแจ็คแป๊บโฮและ เอ็ม วี แอล และเพลงอื่นๆอีก สาม เพลง และยังเป็นแรปเปอร์เข้าร่วมการแข่งขัน Rap is Now ซีซั่นสาม เป็นคนเล่นซิทคอมก่อนบ่ายคลายเครียดช่อง Workpoint เป็นคนจัดแข่ง Idol Fight เพื่อการกุศล เป็นนักมวย และล่าสุดเป็นนักแสดงเรื่องรถทัวร์ วี ไอ พี และยังเป็นคนขายขนมที่มีชื่อว่า My Snack ที่ทดสอบแล้วว่าอร่อยเข้มข้นจนได้คะแนนสูงสุดในคลิปที่ทดสอบความอร่อยของมันฝรั่งทอด mymatenate เข้าร่วม YouTube วันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันสิบสี่ เขาอัพคลิปแรกลง YouTube วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า ปัจจุบันมีวิดีโอ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายการ มียอดวิวรวม สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านวิว คลิปที่มีคนดูมากที่สุดคือคลิป Black Panther ในชีวิตจริง มียอดวิวถึง สี่สิบสี่ ล้านวิว รองลงมาคือวิ่งบนน้ำสลาม ยี่สิบเอ็ด ล้านวิว และแข่งอยู่ในกรอบน้ำแข็งชิงเงิน หนึ่งแสน บาท ยี่สิบ ล้านวิว ปัจจุบัน mymatenate มีผู้ติดตามถึง สิบสี่จุดห้า ล้านคน และนี่คือเรื่องราวมหากาพย์ของนาธานบัตลิงหรือ mymatenate ช่องที่เจอเรื่องดราม่ามาเกือบทั้งชีวิต คนต่อไปอยากให้เป็นใคร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ กระทืบ Subscribe เจอกันในคลิปต่อไป
สวัสดีครับ